พื่อนดีจริงๆเลยนะ ฉันอยากเห็นวันที่มันจัดการกับไอ้อีคู่นั้น
เฮ้ยเดี๋ยวที เรื่องมันจะไปกันใหญ่นะ
ก็ดี ให้มันพังไปเป็นแถบๆเลย อีใจเริ่มมันต้องรับบทเรียนที่มันทำกับฉัน เฮ้ย นั่นมันน้องสาวคุณพิมารา หรือเขาเปลี่ยนใจอยากมาทำงานกับเราวะ
ทิม อย่ายุ่งกับวัน
ทำไมวะเทิด นี่ก็ทำอย่างว่าเขาเป็นแฟนแกอย่างนั้น อ๋อ หรือว่าเป็นจริงๆ นี่แกเล่นทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหรอ
เฮ้ย ฉันกับคุณพิมพ์เนี่ยเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ หรือว่าแกเปลี่ยนใจมาจีบน้องสาวเขาแทนวะ ก็ได้ ของของเพื่อนฉันไม่แตะอยู่แล้ว แต่ถ้าแกเบื่อเมื่อไหร่แล้วก็ บอกฉันนะ จะรับช่วงต่อ
เป็นอะไรคะ หน้าไม่ค่อยดีเลย
อ๋อเปล่า มาผมนะมีอะไรเหรอ
จะส่งข่าวพี่เลอร์ค่ะ ตอนนี้ไม่สบายอยู่โรงพยาบาล พี่พิมพ์เฝ้าอยู่
ก็ดีแล้วนี่
เจ็บเนี่ยนะคะดี
ก็เราแค่จะช่วยเขาคืนดีกันไง ตอนนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสทองแล้วนะ
คุณว่าเขาจะดีกันได้ไหมคะ
บ้านหลังนี้แหละครับ
ไปได้